ก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมรับฟังเกี่ยวกับการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปฮานอยนะครับ เน้นตัวเดียวนะครับ ของวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับ ใครกดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็กดติดตามดูแลพาเพลินไว้เลยนะครับจะไม่พลาดคลิปเรื่องต่างๆของทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้นะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ มาเดินทางเทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับแล้วก็ VIP นะครับ เน้นตัวเดียวนะครับก็เน้นสีนะครับ เอาคลิปที่ของทางช่องนะครับก็จะผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอานะครับสี่ศูนย์นะครับ สี่หนึ่งนะครับ สี่สองนะครับ สี่เจ็ดนะครับ แล้วก็สี่เก้านะครับ ก็คลิปคลิปของทางช่องน้ำก็จะผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ แล้วโฆษณาขึ้นมาก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับกดโฆษณาให้กันนะครับ